เมื่อคืนนี้มีการโพสต์คลิปเหล่านี้ลงในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันก่อนนะครับ
ตอนนี้ สถานการณ์เริ่มฉุกเฉินแล้วนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็ถ้าไปไม่ได้ก็ นี่นะครับตกลงกับ ป้าสร้อยแล้วนะครับว่า ต้องเสียสละหลังคาหนึ่งแผ่นแล้วนะครับ ก็ต้องเจาะแล้วนะครับแล้วก็ต้องอพยพกันขึ้นไปบนหลังคานะครับเพราะตอนนี้ เริ่ม ใกล้มิดล้อแล้วนะครับใกล้เข้ากระบะรถแล้วนะครับ
สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์อดีตผู้ช่วยโค้ชทีมหมูป่าอะคาเดมี่บอกว่าตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้ สถานการณ์เริ่มฉุกเฉินแล้วนะครับ ข้างล่างก็ถ้าไปไม่ได้ก็ ป้าสร้อยแล้วนะครับ
ใกล้จะ
ต้องเสียสละ
มิด ล้อรถแล้วคุณผู้ชม ลองจับ
ต้องเจาะแล้วนะครับแล้วก็ต้องอพยพกันขึ้นไปบนหลังคานะครับเพราะตอนนี้
ข้อความที่โค้ชเอกพยายามจะสื่อสารนะครับคือจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมาค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วคุณผู้ชมสังเกตสีของน้ำสีน้ำนี่คือเหมือนสีน้ำป่าเลยนะครับหลากมาค่อนข้าง
ตอนนี้ สถานการณ์เริ่มฉุกเฉินแล้วนะครับ
ชัดเจนนี่คือสี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
ข้างล่างก็ถ้าไปไม่ได้ก็
เดี๋ยวลองมาดูอีกคลิปหนึ่งครับคุณผู้ชมผ่านไปครึ่งชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับที่บ้านเกาะทรายนะครับก็ต้องขึ้นมา อยู่บนหลังคานะครับผมผู้ชายสองผู้หญิงสามนะครับผม คนแก่หนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ที่เกาะทรายนะครับน้ำขึ้นสูงมากเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาอยู่บนห้อง ชั้นสองได้แล้วนะครับทุกคน ได้ที่หลบฝนเรียบร้อยนะครับปลอดภัยดีนะครับผม ก็ต่อไปก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับว่าน้ำจะลดไหมนะครับผม ถ้าน้ำยังไม่ลดเราก็ ต้องอยู่ตรงนี้อีกยาวๆนะครับ
สองเหตุการณ์นี้ต่อกัน ครึ่งชั่วโมงจากที่โค้ชเอกบอกว่าน้ำกำลังจะมิดล้อรถ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับครึ่งชั่วโมงนี้คือต้องไปอยู่บนหลังคาแล้ว
อืม อืม
น้ำมันขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม จะเห็นถึงความรุนแรงของกระแสน้ำแล้วก็ความเร็วของระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในช่วงคืนที่ผ่านมาที่แม่สายนะครับโค้ชเอกเนี่ยก็มีการรายงานมานะครับว่าจุดที่อยู่เนี่ยเหมือนจะเป็นชุมชนที่เกาะทรายแล้วก็ค่อนข้างอยู่ใกล้กับ
ขึ้นสูงมากเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมา อยู่บนห้อง ชั้นสองได้แล้วนะครับ
แม่น้ำสายด้วย
ทุกคน
อืม
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ลุ่ม
ได้ที่หลบฝนเรียบร้อยนะครับปลอดภัยดีนะครับผม ก็ต่อไปก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับว่าน้ำจะลดไหมนะครับผม
มีรายงานน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่า
ถ้าน้ำยังไม่ลดเราก็ ต้องอยู่ตรงนี้อีก
อาจจะเรียกได้ว่าวิกฤตเลยหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ต้องไปอยู่บนหลังคาบ้านกันแล้วนะครับ
ยาวๆนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับที่บ้านเกาะ
อีกคลิปหนึ่งจะทำให้เห็นถึงเสี้ยววินาทีของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ไปดูบางช่วงบางตอนกันก่อนครับ
สามสี่คนนะครับ ตอนนี้น้ำก็มาเชี่ยวนะครับ น้ำมาแรงเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณเกาะทรายนะครับ โอ้โห ดูน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็เกือบจมน้ำตายแล้วผมอ่ะ <laughs> นะ
ผู้ชมจะเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาทีละคนครับมาทีละคน
ไต่เชือกเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็บอกว่าให้มาทีละคนเพราะว่ากระแสน้ำไหลค่อนข้างเชี่ยว
ครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆไต่เชือกกันออกมา ทีละคนครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่ แล้วคนที่เป็นผู้ประสบภัยเนี่ยก็จะค่อยๆไต่เชือกมาทีละคนครับ
นะครับโอ้โหมวลน้ำมาแรงเรื่อยๆนะครับ
สุดท้ายคือต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้สามารถ
เราพาพรรคพวกมาช่วย
ช่วยได้สำเร็จนะครับ
ครับ
อืม
ช่วยออกมาได้สำเร็จ
เหลืออีกจุดหนึ่งอันนี้หนึ่งจุดนะครับ
แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ
จุดนี้ง่าย อีกจุดหนึ่งน่าจะ พยายามไปแล้วนะครับเกาะทราย ตอนนี้น้ำมาไหลแรงเรื่อยๆนะครับไปไม่ได้เลยนะครับ
ห่างกันไม่กี่นาที
ค่ะจะเห็นได้ว่าการทำงานนี่แข่งกับเวลามากๆนะคะ
เมื่อกี้ขึ้นไปช่วยแล้วนะครับเกือบตาย นะครับ
แล้วก็กระแสน้ำแรงมากๆ
น้ำเชี่ยวมาก
ครับ
คนสุดท้ายที่ออกมาเมื่อสักครู่นี่คือก็ต้องเอาใจช่วยกัน
เมื่อกี้หลุดมือไปนะครับโอ้โห
คือเป็นเสี้ยววินาทีที่
ค่ะ
แต่ชื่อ
ไต่เชือกแล้วก็เดินออกมาจากจุดที่ติดอยู่ได้ครับเพราะผ่านไปไม่กี่นาทีนี่คือภาพที่เกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดมาเจอตอนสถานการณ์แบบนี้โอ้โหน่าจะช่วยได้ยากทีเดียวเพราะว่า
นะครับ ขึ้นไปชั้น
ครับ
น้ำไหลเชี่ยวนี่คือเสี้ยววินาทีที่สถานการณ์เปลี่ยนไปโดย
อืม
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 สิ้นเชิงแล้วก็เป็นความท้าทายมากๆสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่จริงๆ
อืม
น้ำเชี่ยวมาก
เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับชาวบ้าน
เย้หลุดมือไป
ที่เกาะทราย แยกห้าครับ
เกือบเหลือแต่ชื่อ
ก็ได้รับผลกระทบหนักเหมือนกัน คือคลิปนี้ชาวบ้านก็มีการบอกว่า ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
โพสต์คืนที่ผ่านมาอาจุดนี้ เป็นศาลหลักเมืองบ้านเกาะทราย
ค่ะ
บ้านเกาะทรายเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายแดนมากอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายเลย
ครับ
ค่ะ แล้วเกาะทรายเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงที่บอกว่าตอนนี้นี่คือ
อืม
ต้องประเมินสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด ถ้าจะเข้าพื้นที่เนี่ยต้องดูด้วยนะคะ ว่าสามารถเข้าไปได้หรือไม่ได้ด้วยนะคะ
ครับและที่น่าสนใจคือจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าไม่ค่อยสว่าง
ครับ
อืม
นั่นมีความเป็นไปได้ว่าพื้นที่โดยรอบจริงๆหลายจุดเนี่ยอาจจะโดนตัดไฟไปแล้วเพื่อความปลอดภัยด้วยหรือไม่นะฮะ
ครับนี่คือชาวบ้านที่ไม่แน่ใจว่าอยู่บนหลังคาบ้านหรือว่าจุดไหนนะเพราะว่ามองไม่ชัด
เออ ครับ
แต่คือคลิปนี้เขาแจ้งมาบอกว่าไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยครับแล้วก็คืนที่ผ่านมาก็อยู่แบบนี้
อืม
ที่บ้านเกาะทรายแยกห้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูที่สันผักฮีกันหน่อยครับสันผักฮีซอยเจ็ดครับหลังเที่ยงคืน โอ้
นี่ค่ะคุณผู้ชม
น้ำก็สูงนะแล้วฝนก็ยังตก
ฝนก็ยังตกอยู่
อืม
ก็ฝนตกต่อเนื่องครับคุณผู้ชม
และที่เห็นสว่างๆนี่ไม่ใช่ไฟฟ้าปกตินะคุณ
ค่ะ
แต่มีรายงานว่าเป็นไฟจากรถเนี่ยแหละที่เปิดเอาไว้
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยนะ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าชาวบ้านไม่ได้เปิดไฟไม่ได้มีตะเกียงไม่ได้มีเทียนไม่ได้มีไฟฉายเนี่ยอาจจะต้อง
ครับ อยู่ท่ามกลางความมืดนะ
โอ้อยู่ท่ามกลางความมืดนะครับเพราะดูไม่มีไฟฟ้าแล้ว
อืม
ครับ
น่าจะตัดออกไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่คือที่บ้านสารผักฮีซอยเจ็ดช่วงหลังเที่ยงคืนสักประมาณตีหนึ่งตีสองบรรยากาศเป็น
เออ ครับ
อืม
แบบนี้
เออแล้วดูจากภาพเนี่ยไกลๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือไม่นะครับที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านอพยพออกมาแล้วถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่ารถที่กำลังส่องไฟอยู่น่าจะเป็นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะฮะ
ตอนนี้น่าจะมีชาวบ้านอีกไม่น้อยนะครับที่อยู่ท่ามกลางความมืดแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้กันด้วยนะครับ
อืม ครับ
อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าสถานการณ์ในครั้งนี้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อาจจะได้เรียกว่าเป็นน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ของเมืองแม่สายเลยคือที่จุดนี้ครับทำไมจุดนี้ถึงสำคัญและบ่งบอกอะไรได้บรรยากาศหน้าด่านแม่สายต่อเนื่องจนถึงสถานีตำรวจภูธรแม่สายครับ
อืม
อมองไปไกลๆเนี่ยจะเป็นถนนเส้นหลักนะครับแล้วก็จะเห็นบริเวณด่านพรมแดนแม่สายด้วยนะครับแล้วก็จุดที่ถ่ายอยู่เนี่ยน่าจะใกล้ๆกับสภ.แม่สายครับหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สายจริงๆสถานีตำรวจภูธรแม่สายอยู่ห่างจากตัวด่านพรมแดนเข้ามาประมาณสามร้อยห้าสิบถึงเกือบสี่ร้อยเมตรแล้ว
ค่ะ ไม่ไกล
ค่อนข้างก็ก็หลายร้อยเมตรอยู่พอสมควร
อืม
อืม
แต่ว่าที่นักข่าวในพื้นที่รายงานมาก็คือบอกว่าเวลามีสถานการณ์น้ำท่วมแม่สายไม่ว่าจะครั้งไหน จะไม่เคยเห็นน้ำท่วมมาถึงจุดนี้
โอ
อืม
จะไม่เค้ยเห็นน้ำท่วมมาจนถึงหน้าสภ.แม่สายแต่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ครับ หนักจริง
มันมาถึงหน้าสภ.แม่สายเลยอ่ะ
อืม
ก็คือจะล้นมาตรงระดับน้ำสาย แล้วก็จะอยู่ที่สายลมจอยอยู่ตรงแถวๆนั้น
ใช่
อันนี้คือมาไกลมาก
อืม
ใช่ขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรดังนั้นหมายความว่าระดับน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็มาเยอะจริงๆนะครับลองดูคลิปสองคลิปที่ถ่ายจากหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สายกันหน่อยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเห็นถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าน้ำท่วมในครั้งนี้ หนักจริงๆ
ครับ
ค่ะ
หนักจริงๆครับ
สายลมจอยติดกับแม่น้ำสายเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสองเมตรนะ
โอ้โห
อย่างน้อยๆสองเมตร
อืม
สองเมตรนี่ก็คือ มิดหัวแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ย คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสถานการณ์ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายช่วงตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาก็ชาวบ้านเองก็อยู่ด้วยความยากลำบากจริงๆมีสัญญาณมาตั้งแต่ช่วงสักประมาณสายๆของเมื่อวานนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยสถานการณ์หลายคนคิดว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายคือวิกฤตแล้ว
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่าช่วงคืนที่ผ่านมาเหมือนระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
ครับ
ค่ะ
พอระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านเองเขาก็ค่อนข้างกังวลนะครับว่าหลังจากนี้ล่ะระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นจากคลิปที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ในพื้นที่ฝนยังตกอยู่เลยอ่ะ
อืม ใช่ครับ
อืม
ปริมาณฝนก็อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันทีนี้มีจุดไหนบ้างที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามีการประกาศว่าไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้แล้วเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเป็นพื้นที่อันตรายมาก
อืม
ค่ะ
นะครับอาจจะด้วยกระแสน้ำไหลเชี่ยวและกระแสน้ำระดับน้ำค่อนข้างสูงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูจากกราฟิกนี้ แปด พื้นที่สีแดงอำเภอแม่สายห้ามเข้าออกเด็ดขาด
อืม
อืมครับ
นี่คือห้ามเข้าออกเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าสายลมจอยนี่คือติดกับแม่น้ำสาย คือไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
ระดับน้ำนี่ไม่ต่ำกว่า สอง เมตร และตอนนี้น่าจะสูงกว่าด้วยซ้ำนะคะ
อืมนี่คือแปดพื้นที่ที่ตอนนี้ห้ามเข้าออกอย่างเด็ดขาดแล้วนะครับ
อืม ครับคือความสูงของระดับน้ำก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของน้ำที่ไหลแรงเนี่ย ก็ถือว่าก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันที่ทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย บางพื้นที่เข้าไปไม่ถึงนะฮะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ฮะ
อืม ค่ะฝั่งไทยเป็นสายลมจอยคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าถ้าไปดูฝั่งท่าขี้เหล็กที่เมียนมาเนี่ยเขาบอกว่าอีกฝั่งนึงคือมวลน้ำนี่ก็คือล้นทะลักเข้าท่วมชุมชนตลาดท่าล้อ
อืม
ตลาดหัวเมืองชายแดนท่าขี้เหล็ก
อืม
แทบมิดหลังคาร้านทั้งตลาดเลยนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแม่สายนะคะคุณผู้ชม อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นจุดสีแดงเหมือนกันก็คือไม้ลุงขุน
อ้อ
อืม
ไม้ลุงขุนนี่ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ที่ยังไม่สามารถจะเข้าไปได้เช่นเดียวกัน เกาะทราย เกาะทรายเมื่อสักครู่ที่เรารายงานไปนะคะที่บอกว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยโพสต์บอกว่าเกาะทรายแยกห้ายังไม่ได้กินข้าวตามคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
อาใช่
ครับเหมือนจะมีอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้าง
อืม
หนักพอสมควรเนี่ยก็คือที่ เหมืองแดงนะครับเหมืองแดงใต้นะครับที่อยู่ในกราฟิกเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็คือมีรายงานมาล่าสุดเหมือนกันว่าก็มีคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนที่
อืม อ่า
ติดอยู่ในโรงเรียนอันนี้จะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่บริเวณที่เหมืองแดงนะครับอยู่ที่จุดเหมืองแดงอันนี้แปดพื้นที่อัน
อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชม
นี้คือล่าสุดเลย โพสต์เมื่อเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง
อา
ค่ะเมื่อสักประมาณตีสี่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คุณครูเนี่ยเขาโพสต์นะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ครับ
คือคุณครูบอกว่าเด็กๆเนี่ยนอนอยู่อย่างนี้
ครับ
น้ำเนี่ยมาตอนกลางวัน
อืม
อืม
เด็กไม่สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็พ่อแม่ก็ไม่สามารถเข้ามารับได้ เด็กๆก็ต้องอยู่กับคุณครูอะค่ะ แล้วก็นอนกันอยู่ในนี้ ครูก็มาโพสต์ขอความช่วยเหลือนะคะ
ครับโพสต์ใน กลุ่มชุมชนคนแม่สายตอนนี้กลายเป็นกลุ่มที่เป็นสื่อกลางในการประสานความช่วยเหลือแล้วนะครับโพสต์ของคุณครูเนี่ยบอกว่าตอนนี้น้ำจะเข้าบ้านพักครูแล้ว
ครับ อืม
ข้างนอกน้ำประมาณคอแล้วครับ
ค่ะ
พิกัดคือโรงเรียนบ้านเหมืองแดงตอนนี้บ้านพักครูเจ็ดคนมีเด็กสามเดือนอยู่ด้วย
อืม
อืม
อาคารอนุบาลมีเด็กและครูอยู่ประมาณยี่สิบคนโอ้โหนี่คือข้างนอกครับคุณผู้ชมแล้วกลางคืนนี่ถ้าติดอยู่ข้างในก็ไม่รู้จะออกไปยังไงเลยนะครับ
อืม
ค่ะ คุณครูก็โพสต์ขอความช่วยเหลือตอนตีสี่ เพราะคุณครูก็ไม่มั่นใจในสถานการณ์เหมือนกันว่าถ้าเกิดอยู่ในโรงเรียนกันต่อเนี่ย ระดับน้ำเนี่ยมันจะสูงขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ
อืม
ครับโอ้โหหนักทีเดียว